นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะ มาให้ชมนกเขาชวาฝึกต่อของผมนะครับมีตัวเดียวนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมไม่มีเวลาฝึกนะครับได้แต่เอาแขวนตามต้นไม้นะครับผมนกอายุกงขวบกว่านะครับถ่ายขนมันกิ๊บสวยเนียนกิ๊บเลยครับ หางไม่มีหักสักเส้นนะครับนี่กำลังขึ้นเดินกรดีมากครับทั้งวันนะครับ ใครมีเวลาฝึกนะครับใครใจเย็นอยากได้นกเขาชวาฝึกต่อ อ่านกเพชรบูรณ์แท้นะครับอยากได้ไปนะครับก็โทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับผมมีตัวเดียวนะครับอ่าเรื่องราคานะครับไม่แพงนะครับผมหรือ add ไลน์ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าผมปิดแล้วผมก็จะลบเบอร์ออกนะครับผม นี่นะครับ เดินกรทั้งวันนะครับ ผมอันนี้ผมฝึกแขวนต้นไม้ไว้นะครับยังไม่เคยเข้าพะเนียดนะครับนก อ่ามันเพิ่งถ่ายขนเต็มแล้วก็ขึ้นก็เลยไล่ฝึกได้ ระยะหนึ่งนะครับเอาไล่แขวนตามต้นพุ่มนู้นพุ่มนี้นะครับผม เย็นเก็บทีเดียวนะครับมันก็เดินกรทั้งวันนะครับมีนกป่ามาลบนะครับ นี่นะครับเสียงเพาะนะครับเสียงกลางนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านไหนเล่นนกเขาชวาสนใจนกฝึกอายุกงดีๆนะครับเนี่ยครับเดินกรอย่างนี้เลย นะครับอ่าพร้อมจัดส่งนะครับให้เลยนะครับผมใครพร้อมโอนนะครับราคาไม่แพงนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ อ่า นึกเสียดายเยอะครับขันเพาะดีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ถามมาหลายท่านอยู่นะครับว่าอยากได้นกเขาชวานะครับตอนนั้นผมเคยลงไปแล้วมันเป็นนกต่อไม่มีตัวเดียวมันก็หมดก็หมดเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ชำไว้ตั้งนานแล้วครับผม นี่ครับ แดดเช้าๆนะครับผม ก็แต่งขนไปขันไปนะครับตามภาษา ของนกเนาะ เพราะว่าฝนมันก็ตกนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเพชรบูรณ์นะครับผม ภาคเย็นก็น่าจะตกเหมือนกันนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมให้ชมตัวนะครับอ่ะ อ่ะครับเราชมความ นิ่งนะครับ ดูครับ อ่าหางไม่มีหักเลยนะครับผมถ่ายขนเต็มเปี้ยรักษาหางดีมากดูความนิ่งครับ ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ นกถ่ายขน พร้อมไล่ฝึกเลยนะครับผมไปเข้าหน้าเข้าตาก็อ่ะใครมี วิธีการฝึกให้เก่งก็เอาไปไล่กันเอาเองนะครับอันนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับไม่ใช่นกต่อนะครับผม แต่นกอายุกงดีนะครับเดินกรทั้งวันนะครับเสียงกลางนะครับผมเสียงเพาะนะครับผม เป็นนกที่คัดไว้นะครับ ตั้งแต่ขายนกต่อไปนะครับก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้นะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ นี่นะครับผม รักษาหางดีมากนะครับ นก ท่านใดสนใจนะครับ โทรเลยนะครับผม ดูเองนะครับ ลักษณะ เป็นตาหมานเป็นตาเก่งหรือเปล่า <laughs> อ๋อเป็นนกฝึกต่อผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับ เอาไปฝึกกันเอาเองนะครับผม อ่าผมก็แบ่ง ตามเกรดนะครับผม ครับ ผมเลี้ยงอย่างสมบูรณ์นะครับ ดินอาหาร นะครับ น้ำ ทรายนะครับ ข้าวเม็ดมะเขือนะครับผม อ่านี่ นี่ครับ นี่ครับความนิ่งนะครับ นวลกิ๊บเลยนะครับถ่ายขน อ่านะครับ ถ่ายขนแล้วนะครับ เป็นขนบ้าน สวยเนียนนะครับ นี่ครับอายุดีนะครับขวบกว่านะครับ ขนก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้อ่ะโอเคครับท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับนกเขาชวาฝึกต่อนะครับเสียงเพราะๆเดินกรทั้งวันนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปแขวนต้นไม้ไว้รอนะครับ <laughs> ท่านใดปิดไปก็พร้อมส่งเลยนะครับใครพร้อมโอนพร้อมส่งให้เลย นะครับผมไม่จองเนาะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ